ช่องผู้ชาย ไทยแลนด์ครับ วันนี้ก็จะพาไปเที่ยวป่าหมากกันครับ ดูถนนหนทางได้เลยครับ
เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะไอ้สัตว์
ครับ พี่สาวก็ได้ลงมาจากข้างข้างบนแล้วครับ แล้วก็ แล้วก็เมียสุดที่รัก ฮะ
งั้นก็กิ๊กแล้วกัน
<laughs> เนี่ยครับ อาหารที่ทำ วันนี้อาหารที่ทำนะครับ ดูนะครับโอ้เห็นไหม
Okay.
ป้ามีแก้วไหม
นี่ครับ มีมีมี
ไหน
นี่ครับ อ่า เป็น เชฟเชฟมือหนึ่งครับเชฟมือหนึ่ง กำลังพันเบคอนอยู่ครับ
สองมือค่ะสองมือ
<laughs> เมนูของเรายังไม่หมดนะครับ เมนูมันมีมาเรื่อยๆครับ เห็นไหมโอ้ เห็นไหมครับ
Okay.
อันนี้ปลา
ผักกูดผักกูดดูผักกูดดิผักกูดกำละยี่สิบ
โอ้โหผักกูด
น้องๆเอามาขายให้นี่โอ้โห
ครับ
ปลาครับ
อ๋อมินี่จะเล่นน้ำเหรอครับ อืม
ดูว่า
อ๋อสถานที่ก็เริ่มคนเริ่มจะเยอะแล้วครับ
Okay.
ป้าน้ำขึ้น
อืม
น้ำขึ้นให้รีบตัก
น้ำขึ้นให้รีบตัก อืม
Nope.
นี่
อยากลงไปเล่นอีก
ครับ อันนี้ อันนี้ผัด อันนี้อะไร
ทำลาบ
ลาบ ลาบ อันนี้ลาบครับอ๋อ
ต้องรอเคี่ยวท่านหมูก่อน
อันนี้ไก่เราน่าจะซื้อมาเยอะครับยังทอดไม่หมดสักที ครับ มินี่ อ๋อ มินี่ อ๋อ มินี่ อ๋อ
นอนนี้
อ๋อ น้องนอนเต็นท์เหรอ อืม
เอาปลามากี่ตัว
สี่ตัว ครับ
ฮัลโหล
ครับ
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเก่า
ไม่ไม่เดี๋ยวไอ้จอยมันเข้าเอาไปให้เพราะว่าพี่ไม่สัญญาณเน็ตไม่ดีมันโอนไม่ได้
เล่นตรงไหน
เนี่ย
เออเออ มันสัญญาณไม่ค่อยมี
ป้า
อืม
ป้า
เล่นน้ำอีกแล้วเหรอ
นี่ป้าป้าป้า
จะเล่นน้ำอีกแล้วเหรอ เลิกแล้วเดี๋ยวมันเย็นมัน
น่าจะเรื่องหน่อย
เพราะว่ากระทะได้น้ำ
ครับสัญญาณ สัญญาณ ไวไฟ ที่นี่เราก็มีนะครับแต่
อ่ะ ต่ออีก
น่าจะเครื่อง เครื่องละห้าสิบบาท ก็ ใช้ได้อยู่ครับ
อืมได้อยู่
มา
ได้แล้ว
เที่ยวชมกันได้ครับ ใครชอบบรรยากาศแบบชิลๆนะมาได้มาได้มาได้ สบายๆครับ
มีสัญญาณเน็ตบริการ
Okay.
เครื่องละห้าสิบบาทใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ครับ
อ่า ครับนี่เต็นท์ที่เรานอนที่เราเรากางกันนะครับ
ห้า
เต็นท์ละห้าสิบบาทนะครับ หลังละห้าสิบบาทครับ ครับ
ปลาย่างด้วย
เราทำ เรา
ระวังตกน้ำ
เราทำกันแบบง่ายๆครับ เห็นไหมครับ ที่ย่างเราโอ้เหมาะมาก อันนี้แล้ว
นี่ค่ะ
นี่ครับโอ้รสชาติ น่าจะอร่อยอยู่ครับ โอ้โห
เชฟเอ็กค่ะ
ที่นี่ตกนี่ เห็นไหมครับไก่โอ้ไก่เหลืองมากครับ
นี่เอามาทางนี้จะตก
โอ้โห
ขึ้นไปข้างบนเลย
นะคนทอดไก่คนทอดไก่ก็รอด้วยครับโอ้โห
ครับผมธรรมดาครับ
อันนู้นผู้ช่วยครับผู้ช่วยผู้ช่วยนั่งนั่งด้วย
ผู้ช่วยเชฟผู้ช่วยเชฟ
อันนี้คนอันนี้ผู้ช่วยแล้วก็คอยชิมด้วยนะครับอันนี้คอยชิมด้วย อันนู้นอันนู้นเขาเป็นพวก พวกคุณหญิงคุณนายเขาต้องนั่งอยู่ข้างบนนะครับ พวกคุณหญิงคุณนาย
คุณหญิงคุณนาย
ปีใหม่นี้แนะนำนะครับที่เที่ยว
นะครับโอ้เห็นไหมครับ
ใจมาได้ครับ ได้แล้วครับหนึ่งชุด
สถานที่ครับ ครับ โอ้ เด็กน้อยครับเด็กน้อย เด็กๆมาได้ครับมาเที่ยวได้ครับน้ำก็พอได้เล่นครับเด็กๆก็ปลอดภัยครับ มาเที่ยวชมได้ครับ